กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายกันยามแลงๆคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาสู่พี่สู่น้องปันพี่ปันน้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องทุกเรื่องราวเราก็นำเสนอการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าคือเดิมของเรานี่แหละพี่น้องมื้อนี้ได้วัตถุดิบมาเป็นเห็ดกระด้างเนาะพี่น้องแล้วก็บักเขือเราว่าสิเอามาตำละเป็นป่นเนาะพี่น้องตำซุปบักซุปเห็ดเนาะพี่น้องซุปเห็ดกระด้างใส่บักเขือแหน่จักหน่อยแล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกนำแหน่จักหน่อยๆพี่น้องป่นนั่นน่ะนะพี่น้องตำผสมปนเปกันไปแต่ขั้นตอนก็สิเฮ็ดแบบซับซ้อนเยอะยุ่งยากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องกว่าสิได้กินก็เฮ็ดลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่าขั้นตอนเพิ่นก็ซับซ้อนพอสมควรอันนี้เป็นเห็ดกระด้างที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะพี่น้องมีพี่เพิ่นซื้อมาฝากเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยว่าเออกินเป็นบ่ก็เลยบอกว่าเป็นเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากพี่น้องได้เห็ดกระด้างมาแล้วเราก็มาทำการหั่นให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องล้างให้สะอาดแล้วก็มาทำการหั่นหั่น
บ่สิหั่นได้โอ้ ข้อยคือเจ็บแขนแท้
สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้
ให้เป็นชิ้นๆ น้องว่าสิหั่นแล้วก็น้องสิเอาไปปั่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอาไปใส่เครื่อง
จะไปใส่เครื่องปั่น
มาแซ่บๆมื้อนี้ก็คุณชลา chalatrontalonthay
บดเครื่องสับให้มันเป็นละเอียดแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราเอาไปต้มปกติอยู่บ้านนอกเราก็สิเอาใส่
ขอบคุณสถานที่เพิ่นนะคะเพิ่นสิซุปเห็ดกระด้าง
เขียงแล้วก็ มาสับให้มันเป็นชิ้นมุนๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวน้องเองสิเอามาทำการหั่นให้มันละเอียดแหน่จักหน่อยแล้วก็สิโยนลงใส่เครื่องปั่นเอาพี่น้องมาติดตามกันเด้อพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด
เบิ่งพี่น้อง ล้าง เคยกินบ่คะพี่น้อง กำลังนึ่งข้าว กับข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง
อันนี้ก็มาทำการหั่นให้เรียบร้อยหน้าตาสิประมาณนี้พี่น้องเป็นเห็ดกระด้างเนาะพี่น้องเห็ดกระด้างข้ามปีเด้อพี่น้องบ่แม่นข้ามปีธรรมดาเนาะจนว่ามันสิเกิดอีกรอบหนึ่งแล้วพี่น้องอันนี้น้องก็มาทำการหั่นไปเรื่อยๆใส่พี่น้องเบิ่งว่าการเฮ็ดเห็ดกระด้างก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยุ่งยากปานใดแต่ว่าหากว่าซับซ้อนพอสมควรกว่าสิได้เป็นซุปเห็ดกระด้างใส่บักเขือเราแซ่บๆก็มีความยุ่งยากพอสมควรแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องกับข้าวกับน้ำเนาะแบบนี้อยากกินแบบอาหารบ้านบ้านเราเนาะพี่น้องวิถีคนบ้านเราอันนี้ต้มปลาดุกไว้ท่าใส่กับซุปเห็ดกระด้างเป็นการต้มแบบปลาดุกตัวใหญ่เด้พี่น้องปลาดุกตัวบักใหญ่เอาไว้ซุปใส่กับเห็ดกระด้างก็แซ่บคือกันเด้พี่น้องบ้านใดเฮ็ดคือกันก็เม้นกันมาเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้สิทำการจามหอมแดงกับหัวกระเทียมเอาไปย่างไฟให้มันสุกค่อยเอามาตำเนาะพี่น้องใส่กับซุปเราจะได้แซ่บๆพี่น้องแต่ว่าตอนที่ซุปหั้นน้องก็บ่ได้ลงไว้ให้เด้อพี่น้องอันนี้เป็นการเตรียมวัตถุดิบเบื้องต้นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องประมาณนี้ล่ะเสียบแล้วก็เอาไปย่างไฟเนาะพี่น้องก็ย่างใต้ใต้เตาเรานี่ล่ะ
แต่ว่าเด้อพี่น้อง แบบ หุงข้าว อย่าดมตัวนี้ แข็งพี่น้องไปย่างให้ มันขยะ มันแห้งแล้ว สงสัยต้องได้ถอยแล้วล่ะ ผู้กองเพิ่นมาหากิน
ย่างไว้ให้มันหอมๆจักหน่อยก็เอามาแกะแล้วก็ตำใส่กับ
เพื่อไปตามการเวลามัน
ซุปบักเขือเรากับใส่เห็ดนำพี่น้องแซ่บๆจั่งใดก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ